ตายไหมวะเนี่ยติงใจเย็นทำใจดีไว้ จะแตกอ๋อเนี่ยยกได้ปะ เฮ้ยมันจะฟิก ตายนะตาย ตายหมด
กลาง
ใช่ พุ่งมาแล้ว
ลงมาเลย
ซีซีเยอะจัดอะพูดเลย สวย
เฮ้ยได้ฟ้าทำอะไรอ่ะ
นี่มันคือ auto win อะคุณเอาปะผมจะพุ่ง โดนไหมวะเอาเลยสวยผมแทงให้ผมแทงให้ เยี่ยมโอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมอนันต์นะครับผมหรือว่าอยู่ในช่องก๊อตอนันต์นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม RoV เช่นเคยนะครับผมแล้วก็อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Arduin นะครับผมเป็นฮีโร่ support สายแทงค์นะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมจะพาไปดูเซต item แล้วก็ rune นะครับผมโอเคแต่เซต item ผมไปขึ้นบนหน้าจอเกมวิดีโออยู่แล้วนะครับผมส่วน rune ผมจะพาไปดูเลยแล้วกันนะครับผม rune ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ ใช้ตาม คนที่ติดระดับประเทศนะผมก็คือพวกติดเม็ดระดับประเทศนะผมก็ใช้เป็น rune เกาะยืด3พลังชีวิต 1,162 นะครับผมความเร็วเคลื่อนที่ 4 นะครับแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 52 นะครับความเร็วโจมตี 10% แล้วก็ลด cooldown 6% นะครับผมก็เป็น rune ที่หลายๆคนก็น่าจะใช้กันเพราะว่า มันไม่ต้องจับไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าก็ใช้จากคนที่ติดระดับประเทศอยู่แล้วนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาของคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกม อ้อลืมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเนี่ยขนาดพูดหลายคลิปแล้วนะแต่ยังติดขัดๆอยู่ <laughs> ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม โอเคครับผมไปรับชมวิดีโอกันเลยครับ ยกเว้นต้องส่วนยิงอย่างเดียวมันก็บางเหมือนกัน
มันก็ต้องออกล้างหมดเลยอะมันต้องทำให้คนออกก่อนนะแต่มันต้องออกล้างอะเพราะตรงข้างแบบล้างแบบ ตัวซีซีแบบ อิ่มอะ
ม้ารวมมันเนี่ยใช่
มาลม โมมันอยู่นี่เอง
สวยเจ็บจัดอะ จะหลวดอีกวะนะ
ไม่ค่อยอยากฆ่ามันเท่าไหร่เลย อ้าว เฮ้ยเป็นไปได้เหรอแพนด้านี่นะแพ้เวเลส ไม่น่าเชื่อนะแพนด้าแพ้เวเลส ไม่เกือบโดน
แรงนี้มันเกี่ยวกับฝีมือด้วยคุณตัวละครไว้ท่าว่าทีหลัง <laughs> เฮ้ยเพื่อนโดนละผมต้องไปช่วย ตายไหมวะเนี่ยลิงใจเย็นทำใจดีไว้
I've got an axe to grind.
จะแตกอ๋อเนี่ยยกได้ปะ เฮ้ยมันจะฟิก ตายนะตายนะ ตายหมด
แล้วผมวิ่งมา
สวยครับ แพนด้า เวเลสเจ็บ
เมื่อกี้ผมไม่ได้บวก
ไม่เป็นไรคุณเคลียร์นั้นเลย
ไม่ได้ตังค์ไงแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้บวก
เวเลสเจ็บเวเลสเจ็บ
ขออนุญาตดูดขออนุญาตไอ้คนรู้ใจกันจริงๆ นี่
ผมว่าแบบเอาไปแหละ ยังไงต้องเอาอยู่แล้วน่าจะเหลือให้ตัวหนึ่ง อืม โคตรแรงพูดให้ เดี๋ยวผมจะพุ่งไปนะ ถ้ามันมา
เอาจริงไงแต่มันมีมานะ
ใช่ มาแหละสวย เอาก่อน ได้ได้ สวยครับผมน่าจะตาย ได้กูโจกป่ะสวย ถ้าเราไม่สู้มันก็เอาเราเอามาเยอะ
เฮ้ยมันเอาดักมันเอาไอ้มังกรมันเอามังกรมันเอามังกือมันเอามังกือคุณ
ยกสิ สวย
คุณเชื่อผมแบบหลัง
ยกไปหนึ่งที หิวเลือดแบบอลังการจัดเลยตอนนี้ อุ้ยตายได้ตัวหนึ่งสวยงาม
เอาไหม
นาคอสได้ตัวหนึ่งวะสวยงาม
ได้
ได้อีกสองคุณกล้าเสี่ยงไหมไม่กล้าละไม่เป็นไร
นี่มีวิ่งครับพอกัน
แค่นั้นแหละเฮ้ยตายคิกซี่ไม่เหลือโอ้โห
แต่มันมีคนหิว ไม่ตายนิดเดียว
นิดเดียว
แล้ว
คุณดันได้นะผมว่าดันได้อยู่
ผมจะอ้อมนะ ไม่ได้มันยังไม่4 นาที
เอา ไม่เอาต่อใช่ต่อไปนิดนึงอ่ะอย่างน้อยก็ดีอ่ะผมว่า
ต่อได้
ต่อให้เลือดครึ่งหลอดนิดนึงม้ามาหาคุณละ คิกซี่ใจเย็นไว้
อ้าว
ล้างอ่ะ คิกซี่ตาย sorry คิกซี่เพื่อน
Pull yourself together.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
สวยคุณ
ใช่ปะไปแล้วคุณ
โอ้โหผมไม่น่าเข้าเลย
เห็นไหม
ได้อยู่ได้อยู่ ผมมีฮิวถ้ามันพุ่งนะ แต่ผมแข่งโป๊ก
มาพุ่งมามันก็โดนเนี่ย
เอาเข้ามาอย่างนี้ตายเลย ผมยกโจ๊กซอยได้เกือบแตก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลิงยังไม่เปิดเอ้ยไม่ใช่ม้ายังไม่เปิดอันตีนะ
มันนกอะไรนี่นกเกิดไป
ได้ได้ อ๋อ
นี่อาจจะได้กลางแล้วนะ
ใช่ พุ่งมาดิ
ลองมาเด็ด <laughs>
ซีซีเยอะจัดอะพูดเลย
มาก่อน
Your team
<laughs>
destroyed a tower.
ซีซี Arduin โคตรเยอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทั้งผมทั้งคนไอ้เกีย
อืมเฮ้ยสวยเลยแพนด้า
เฮ้ยไม่ได้
An enemy has
สวยจัดรับได้ปะ
พี่ไม่ได้ไม่ได้
been defeated.
ครับครับครับ เฮ้ย นอตแดงเหรอไม่ขอนะ
สวยเอาเวเลสต่อได้เลย
ไม่รู้ผมเอาแดงก่อน
เดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้ โถมนะต้องโถมบนนะต้องได้บนอ่ะเพราะเล่นบนสี่คนผมต้องเคลียร์กลางกับเคลียร์ล่าง นาคอสเกิด
Your team has destroyed a tower.
แล้ว
An enemy has been defeated.
สวยครับ
An ally has been defeated.
คลิป กลางเข้า เดี๋ยวผมไปหา
Back.
สวย นาคอสมา
Onslaught.
สวยได้สิ บนคลิปเข้ากลางคลิปเข้า
Double kill.
นาคอสมา ได้นาคอสอีกก็สบายสวยครับ นี่มันเทลสตาร์วินนี่หว่า
เทลออโต้วินครับเทลออโต้วิน
auto win auto win
Team has destroyed.
ผมถอยนะไม่มีเลือด
เอ้า เวเลสลำวะ ถอยเลย เอาฟ้ามันได้ปะสวยครับ
ไปครับ บอกแล้วเล่นเฮลผมออโต้วินอยู่แล้ว
ของจริงเดี๋ยวผมไปหา ตีมังกรไหมคุณคุณจะได้ damage แรงนะ
นะครับ
ตีเลยก็ได้เอาคีปก่อนเอาคีปล่างก่อน
สักคน
ตีพี่อย่างเงี้ยตายนะ
แล้วเจอกี้คุณลงไหม
โตนะ ผมมีล้างไม่ต้องห่วง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บไม่ลงไม่ทันแล้ว เฮ้ยถอยขึ้นสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว
ถอย
เอาอะ
ล่างมังกรต่อนะได้ปะทันไหม
นครอยู่นครอยู่พุ่มไหมนครอยู่พุ่มไหมบน
ผมว่ามันเป็นเลน dark อะไอเราได้ buff dark แล้วอะมันตีเบาอะผมว่าโดนลัดไม่ต้องตีหรอก
ผมมาถอยก่อน อืมถอยเลยอะ นี่เป็นหมาแล้วน่าจะได้อันนี้
เอออันนี้ใช่เดี๋ยวผมคุมให้ตีเลย นี่ไง อะไรมึง ยกไปหนึ่งที
Has been defeated.
ขออภัยในคำหยาบด้วยครับ
ไม่ไม่ได้สตรีมผมไม่เป็นไร
<laughs> สวย เอา อุ้ยถ้าโดนเมื่อกี้ผมพุ่งเลยนะเชื่อไหม
นี่ไม่โดน
<laughs> ผมคลิกกันตีแล้วอะ
เดี๋ยวแต่มันอยู่ในพุ่มอ่ะ อ้าวกลับกันหมดละ
เฮ้ยมา ถ้าถุงมือมาแล้ว <laughs> ว้าวแบบลองเชิงอะ สวยกลางเล่นได้
Enemy has been defeated.
มาไล่แล้วปะ
วันนี้น่าจะเลยลิง
ใช่แล้วก็โดนไล่แทน
ไม่คิดยังไงไล่วะ
<laughs> แล้วก็โดนไล่คืน
โอ้
โหโคตรแรงสวย
เอ้ยนะเขาทำอะไรอ่ะ
นี่มันเทล auto win เหรอคุณเอาปะผมจะพุ่ง
อะไร
โดนไหมวะ
Super creep ถูก
ตะโลอยู่ สวยผมแทงให้ผมแทงให้
โลก
ยำ ชิวอ่ะตาเนี้ยถ้าแพ้ไม่รู้จะพูดไงแล้วถ้าแพ้นี่ผมเลิกเล่นนะเกมเนี้ย
ก็เทวโต้บินไง
มันพุ่งมาแน่นอนแหละ ผมเสียล้างอะ
ได้บทนะ
ใช่บนได้มาพุ่งเลยไหม เอาป้อมก่อนได้ปะผมแทงให้สุดเลย เกือบแตก ผมต้องกลับอ่ะ เฮ้ยเอาอีกแล้ววะมาพยศอีกแล้ว
มาโดนยิงผมหนึ่งทีมันหนีเลย
เปิดเพลงฟังหรือเปล่าเนี่ยมันวิ่งตลอดเลยมันดีดเลย
ลิตเติ้ลโพนี่ลิตเติ้ลโพนี่ยังไง จุ๊บ ดีนะมันไม่จุ๊บผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โคตรแรงอะเทวนา ตัวเมนผมเลยนะเชื่อไหม
เมนผมลาวิลแต่ทุกวันนี้ลาวิลแม่งเล่นในแรงไม่ได้เลย
อืมเบาคุณ
อู้
อย่ามายุ่งอุ้ยตายเลยคุณ
ตายไหม
แพนด้าเอาหน่อยดิ สวย
อะไรอ่ะมันลงเทวเหรอ
อืม หมามีแบบกูโดนอะไรเข้าไปเมื่อกี้หมาบอก เฮ้ย
อุ๊ย
ไม่ได้ไม่ได้ผมอันนี้อยู่สวยคุณ ดีสตันไว้สตันไว้
วิ่งยังรอดอยู่ สกอร์ศูนย์ยังไม่แตกใครไม่แตกใครไม่แตก
เลี้ยงเทลเป็นลูกรักเลยตอนนี้
<laughs> เทวยิงฟรีอ่ะ ก็ตั้งน้ำแบบนำห่างแต่ตั้ง
สวย
ตั้งห่าง3,000นะคน
อืม
เฮ้ย4,000 4,000อ่ะ
ผมแข็งให้ทั้งชาติเอ้ยผมแทงให้ทั้งชาติอะตอนนี้
อืม
แข็งอะจอแบบแข็งแข็งเลยแหละ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เกาะแม่งเยอะจัดเลย Arduin
ปี1,000ผมได้จะเกาะ
ได้ครับ
แค่นี้ยังแรงแล้วถ้าได้จะเกาะนี่ขนาด
บน เล่นได้ปะอุ้ยบนสองล่างสามนะ
An ally has been defeated.
ได้ไหม เสียสองวะ
Dominating.
นั่นสอง
เสียสองแลกสอง
Dominating.
วีล่าไป
Pull yourself together.
มันไม่มีตัวยืนให้เอาวีล่าโดนละ
อะไรอ่ะ
อาคอไม่ไหวแล้ว สวย จบละ อือหือวันละ
อ๋อ ก็ต้องวินอ่ะตัวเนี้ย
<laughs> เวลาจะง่ายก็ง่ายเกินเวลาจะตึงก็ ตึง
โอ้โห มันลวงแครี่ยากอยู่แล้วผมยืนแต่ละทีคุณน่าจะเห็นอยู่แล้วใช่ไหม
อืม ใช่สุดยอด
ยืนแบบผมห่างอยู่แล้ว และหนึ่งตัวนี้เป็นตัว auto win ของผมอยู่แล้วอะชนะห้ารอบไม่ชนะห้ารอบติดแล้วตัวเนี้ย
ต้องปั้นแล้วไม่ต้องปั้นแล้วเหมือนผมอะเวลาไม่มีตัวอะไรเล่นผมก็เล่นเทลนี่แหละ
ผมเล่นทุกตัวเลยตัวไหนที่คิดว่าไหวก็ผมเล่นหมด
อืมมันต้องแก้ทางจริงๆแหละ